I came in like a I came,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  I came.
โอเคนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าสุภาพสตรีที่หน้าตาดีแล้วก็หน้าตาสวยทุกท่านทุกคนกันเลยนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำกิจกรรมที่ตามเพื่อนกลับมานั่นเอง ทีแรกก็คิดว่ามันจะง่ายๆไปทุกคนทำตั้งนานนะฮะสุดท้ายทำไม่เป็นเนี่ย ก็เลยไปที่โรงเรียนเนี่ยพอไปถามเพื่อนเพื่อนมันทำให้ดูนะเราก็เลยเกิดไอเดียที่คิดว่าเฮ้ยเราต้องมาบอกกับท่านผู้ชมให้ได้เลยมา ก็เราไปดูกันที่กิจกรรมกันก่อนเลยเนี่ยกิจกรรมนะครับผมนะตรงนี้เลยตามเพื่อนกลับมานั่นเองนะฮะก็ตามเพื่อนกลับมาตรงนี้ปุ๊บ นี่เลยกิจกรรมนี้นี่ครับนะแจกของแรด้วยนี่ฮะนั่นก็คือหูกระต่ายนั่นเองไม่ใช่หูกระต่ายนะทุกคนมันคล้ายๆกับเป็นหูแมวอะไรประมาณนี้นะนี่ตรงนี้เนี่ยเป็นของแรด้วยนะฮะแต่ต้องชวนเพื่อนกลับมาถึงห้าคนนั่นเองเนี่ยโอ้โหเยอะเยอะแบบสุดๆเลยเนี่ยก็เวลาที่เราตามเพื่อนกลับมาแต่ละคนเนี่ยก็จะมีของรางวัลให้นั่นเองเวลาที่เราตามเพื่อนกลับมาหนึ่งคนนะฮะเราก็จะได้เป็นกล่องนะฮะที่สามารถลุ้นเพชรถึง สามหมื่น เพชรเลยเนี่ย โอ้โหชวนมาเยอะจังเลยเนี่ย ก็ถ้าชวนเพื่อนกลับมาถึงสามคนด้วยกันฮะก็จะได้รับกล่องไปเลยโอ้โหสามกล่องด้วยกันนะถ้ารวมกับอันแรกก็เป็นแบบสี่กล่องแล้วนะแล้วก็ชวนเพื่อนกลับมาอย่างสุดท้ายนะฮะเก้าคนลุ้นไปเลยเก้ากล่องและที่สำคัญสุดๆนี้ครับผมนะได้ชุดด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบคุ้มสุดๆไปดูวิธีกันเลยนะครับว่าเราจะมีวิธีการยังไงนะครับผมนะก่อนอื่นเนี่ยเราก็เข้าไปที่ ยู ไอ ดี ของเราเลยนะฮะแล้วก็ทำการกดคัดลอกมาเออนี่ไม่ใช่การคัดลอก ยู ไอ ดี กดตรงนี้เลยคัดลอก ยู ไอ ดี มานะครับผมนะแล้วเราก็เข้าไปที่ ไอ ดี หนึ่งเนี่ยผมนะ ไอ ดี ที่เราเนี่ยไม่ได้ออนมาเป็นประมาณแบบสามสิบวันหรือว่าสามสิบปีแล้วอะไรประมาณนี้นะไปกันเลยนี่ครับผมนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้อยู่ ไอ ดี ที่ไม่ได้ทำการออนมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วนะครับดูจากตรงนี้ก็น่าจะรู้เนาะโอ้โหดูไม่ได้ออนมาประมาณสามสิบปีแล้วนะ ไอ ดี นี้ก็เข้ามาตรงข้อคงข้อความมีหมดเลยเนี่ยดู รับไปก่อนนะ อ่าแล้วก็กดมาตรงนี้เลยเนี่ยเออตรงเพื่อนนะทุกคนตรงเพื่อนป้าบแล้วก็กดเข้ามาตามเพื่อนกลับมานั่นเองเนี่ย เพราะฉะนั้นกรอก ยู ไอ ดี ของเราลงไปนะอันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี หลักของผมนั่นเอง กรอกลงไปสิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเราทำการคัดลอกมาแล้วไงวางไปครับนี่เลย อ่านี่ก็จะเป็น ยู ไอ ดี ของผมนะครับนะแล้วเราก็ทำการตกลงนะฮะแน่นอนปึ๊บ อ่า เอส ที ดี ปอนั่นเองนี่ฮะ ไป เพิ่มเลยนะฮะ ปึ๊บนี่เลยนะครับแล้วเราก็จะได้กล่องมาทั้งหมดห้ากล่องด้วยกันถ้าสมมุติว่าผมได้รางวัล สามหมื่น เพชรอะ ผมจะแบบแจกทุกคนเลย ห้ากล่องมาลุ้นด้วยกันนะครับก็ หากล่องกล่องก่อนที่เราจะไปลุ้นห้ากล่องเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นนี่กันเลยร้านค้านะทุกคนพอดีว่ามันให้มาตั้งห้าใบเออร้านค้าตรงไหน Lucky Royale นี่ฮะ มาเลย เอ้ย ทำไมภาพมันไม่ขึ้นเนี่ย เออสงสัย ไอ ดี มันน่าจะเก่า เดี๋ยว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 อ่านี่ไงภาพขึ้นแล้วนะ เราก็เอ้ยหรือว่าต้องไปรับที่ข้อความก่อน เดี๋ยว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 มันต้องมาที่แต่งตัวกันสิ นี่เลย อ่ามีกล่องแล้วนะครับผมนะทั้งหมดอยู่ห้ากล่องนั่นเองก่อนที่เราจะไปลุ้นเราต้องมาลุ้นเจ้าตรงนี้กันเลย Lucky Royale เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วรหัสนี้มันเป็นรหัสที่มงคลเนี่ยไปเลย ปึ๊บ ป้าบมาไหมไม่มาว่ะทุกคนอีกกล่องหนึ่งปึ๊บแน่นอน ป้าบ ไม่มาเลยปึ๊บถาวรสักอันหนึ่ง มา เออไม่มาเนี่ย ก็เอาเป็นว่า ไอ ดี นี้ก็ยังไม่มงคลเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวก่อนนะเราจะไปสุ่มกล่องนั่นเอง โอ้โหสุ่มกล่องกล่องอยู่ตรงนี้มาเลยเปิดนี้เปิดทีละอันก่อนใจเย็นโอ้โห สีฟ้าฟ้านึกว่าเพชรนั่นเอง ปึ๊บ มาอีก ป๊าบไม่มาเลย ปึ๊บกล่องสุดท้าย ไม่มาเลย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่ ไอ ดี หลักของเราเลยนะครับผมนะ ตอนนี้นะครับผมนะเราก็อยู่ที่ ไอ ดี หลักของเราแล้วนะครับผมนะก็ เราก็กดเข้ามาตรงที่เพื่อนนะครับผมนะแล้วก็ตามเพื่อนกลับมานั่นเองเราก็จะเห็นว่าเราเนี่ยได้หนึ่งกล่องเนี่ยหนึ่งกล่องก็มีค่านะทุกคนไปลุ้นกันเลยว่าเราเนี่ยจะได้หรือเปล่าเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว ไอ ดี เนี้ยเนี่ยมันเป็น ไอ ดี ที่มงคลสุดๆเลยนะตั้งแต่เคยเล่นเกมมาหนึ่ง สอง สามป้าบสีฟ้าฟ้ามาเต็มเต็ม เอาเป็นว่า ไอ ดี เกมของเราเนี่ยคือไม่มงคลเลยนะครับผมนะโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้หรือว่าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะครับผมนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ